ตอนนี้เซียนก็อยู่ที่ไร่สวนที่ดินของพี่ปาพี่เกนั่นเองนะครับ ที่ปราจีนบุรี เป็นพื้นที่สวนมีพื้นที่มากกว่า 70 ไร่เลยนะครับ
ครับวันนี้เซียนอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ นี่ไร่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพี่ปากับพี่เกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่ของพี่ปาพี่เกนะครับทั้งมากมากๆเลยนะครับ ที่แล้วก็ที่ไม่พอนี่ เห็นไหมครับ ต้นพวกนี้ก็คือเป็นต้นโมกนะครับ ที่ หมู่บ้านโครงการหลาย ๆ โครงการเนี่ยที่ต้องปลูกแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับนักธุรกิจนะครับที่อยากจะหาต้นไม้แบบนี้นะครับ ที่นี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในโซนต้นแก้วหิมาลัยนะครับ ที่เห็นกันอยู่เนี่ย มีหลากหลายต้นมากๆ มีทั้งหมดมากกว่า 20,000 ต้นเลยนะครับ ใครสนใจแบบนี้ก็สามารถสั่งได้ เราสามารถจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะประเทศไหนเนาะก็จะส่งหมดเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ออกดอกนะครับ ต้นยังสวยขนาดนี้นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ตรงโซนต้นพุทธสุภโชคนะครับ นี่มีทั้งต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ ใครสนใจโซนตรงนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อได้เหมือนกัน ก็มีมากมายนะครับ มากกว่า 50,000 ต้นเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ต้นเนี่ยดูแบบ สวยธรรมชาตินะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโซนต้นใหญ่นะ แล้วก็มีต้นเล็กด้วยนะครับ ก็อยู่ในโซนของต้นพุทธสุภโชคนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับมีมากกว่าถึง 4 ไร่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กนะครับ ต้นเขาเนี่ยสวยมากๆนะครับ ผู้คนก็จะนิยมไปจัดแต่งสวนแต่งบ้านกันต่างๆนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันตรงจุดนี้นะครับ สามารถติดต่อทางผมหรือว่าพี่ปาก็ได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งให้นะครับ ก็ทั้งหมดที่เราไปชมกันมาตามหลาย ๆ จุดเนี่ยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เกินไหมอะพี่ เกินกล้องปะ ไม่เกินนะโอเค ก็สาม เอา ต้นโมกต้นปกเลย แล้วก็ เอาใหม่ได้ไหม